ฝากไปถึง ศูนย์อีซูซูด้วยครับ ผมออกรถสองคันแล้ว ถ้าออกรถแบบนี้ ผมบ่เข้าใจ มันบ่ได้ป้ายทะเบียนแล้วผมไปใส่มาใส่กระถือจับนี่ไผสิรับผิดชอบ ผมอยากฮู้ เทื่อละห้าร้อยสามร้อยอยู่พอจำนั้น อันนี้อยู่ขอนแก่นครับตอนนี้ นี่ด่านขอนแก่นอำเภอเมือง
ไม่มา เอ้ยมา
ผมอยากสอบถามคนที่ฮู้นะครับ บ่ว่าสิเป็นผู้ที่รู้กฎหมายหรือว่า ศูนย์ ที่ออกรถนี่ผมออกรถมานี่ สองคันแล้วบ่ได้ป้ายทะเบียนสองเดือนจังสิได้ป้ายทะเบียนมาป้ายแดงก็บ่เคยได้ แล้วบาดที่นี่ นี่ครับ ผมมาพ้อด่านจังซี่ ผมก็ต้องถูกปรับ เทื่อละสองร้อยสามร้อย เพิ่นบอกว่าต้องมีป้ายให้ขับรถร่วม นี่ครับด่าน อันนี้อยู่ขอนแก่นครับตอนนี้ เอาเอกสารให้กับบ่เบิ่ง เจ้าต้องมีป้าย ผมอยากรู้ว่าเงินที่ผมเสียไปแต่ละเที่ยนี่ คือ คือไผ ผมอยากรู้ว่าผมต้องได้เสียเงินจนได้ป้ายเลยแม่นบ่ครับ ผมอยากรู้จักว่าผม จั่งใดนี่กับศูนย์นี่ ศูนย์ต้องรับผิดชอบให้ผมบ่หรือว่า ผมต้องเสียเอง ผมแค่อยากรู้เท่านั้น แล้วตำรวจสิอะลุ่มอล่วยให้ผมได้บ่ ผมเดินทางอยู่ตลอดหรือผมออกรถมานี่ ผมต้องจอดไว้อยู่บ้านซื่อๆ เพื่อที่สิให้ได้ป้าย ผมฝากนี่ด้วยครับสำหรับ ผู้ที่รู้กฎหมายหรือว่าศูนย์ อย่างเช่นศูนย์นี่ล่ะนี่ สองคันแล้วของผม สองรอบล่ะ เป็นแบบนี้ตลอดเลย ฝากในเด้อครับไปดู เริ่มสิเป็นศูนย์ศูนย์ล่ะ เสียเงินบ่แซ่บว่ะ